สวัสดีครับ ลาวเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมาก มีทรัพย์ในดินสินในน้ำทั่วทุกที่ จะพูดว่าขุดลงไปตรงไหนก็จะเจอทรัพย์ในดินที่เป็นสินแร่ต่างๆก็ไม่ผิดนัก และระยะที่ผ่านมาก็ขุดแร่พวกนั้นแหละ ขึ้นมาเป็นต้นทุนในการพัฒนาประเทศ ทำให้ลืมตาอ้าปากได้ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าแร่เหล่านั้น ในสักวันก็ต้องหมดไป เพราะขุดไปใช้แล้วมันไม่ได้งอกเงยขึ้นอีกบริษัทที่เข้าไปสัมปทานขุดแร่ ทั้งหมดก็เป็นของต่างชาติ ทั้งจีนทั้งออสเตรเลีย ที่ลาวได้ก็คือค่าสัมปทานที่ก็เป็นจำนวนมากๆ แต่หากว่าวันข้างหน้าลาวพัฒนาขึ้น แล้วสามารถบริหารจัดการกับแร่ของตัวเองด้วยตัวเองได้ ผลประโยชน์ก็จะตกอยู่ในมือลาวอย่างแท้จริง แต่ถึงแม้ว่าในตอนนี้ลาวยังต้องให้เขาสัมปทาน แต่ลาวก็ยังได้ค่าสัมปทานอยู่ดี ก็เอาว่าตอนนี้แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ก่อนพอลาวยกระดับจนสามารถทำหลายๆอย่างเองได้ ค่อยกินคำโตๆแล้วแบ่งเพื่อนกินนิดหน่อย ก็คิดว่าน่าจะยังไม่สาย กับเรื่องนี้เพจลาวยุทธเรดิโอได้ลงบทความที่ว่าลาวจัดเป็นหนึ่งในประเทศที่มั่งคั่งด้านทรัพยากรธรรมชาติมากที่สุดในเอเชีย สปป.ลาวได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในประเทศที่มั่งคั่งด้านทรัพยากรมากที่สุดในเอเชีย มีการระบุแหล่งแร่ธาตุกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ชนิด มีทั้งทองคำ ทองแดง สังกะสี เหล็ก โพแทสเซียม หินปูน ตะกั่ว และคาดว่าจะมีรายได้จากการขายแร่ภายในประเทศ และเพื่อการส่งออกในช่วง สาม เดือนท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประมาณ สี่ร้อยหกสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ในช่วง เก้า เดือนของปีนี้ ลาวมีรายได้จากการขายแร่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งหลังจากบทความนี้เราก็ลองไปฟังความคิดเห็นของชาวลาวกันครับ พวกเขาจะมีมุมมองกันยังไงบ้าง โดยที่ความคิดเห็นแรกได้มากล่าวไว้ว่า มีเยอะไม่สำคัญเท่าบริหารเป็น สิงคโปร์มีน้อย ควรดูวิธีบริหารเขาเป็นแบบอย่าง ถ้ามีแต่ขายกินมากกว่านี้ร้อยเท่าก็ไม่เหลือ ความคิดเห็นต่อมาครับ เสียดายแต่ต่างประเทศมาลงทุน ขุดค้นเท่าไหร่ประชาชนก็ยังไม่มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ถ้าขุดค้นเองได้คงเจริญ แล้วก็ไม่เข้าถุงส่วนตัว เอารายได้มาพัฒนาประเทศ แต่นี่อยู่ถุงเจ้านายหมด คนลาวท่านต่อมาก็ได้มาแสดงทัศนะไว้ว่า ทรัพยากรมาก แต่ให้ต่างประเทศมาสัมปทาน และให้เวียดนามมาตัดเอาไม้จนหมด เหลือแต่ไม้ที่ไม่มีราคา คนที่ได้เงินคือนายทุนที่มาสัมปทาน ส่วนประชาชนทุกข์ยากเหมือนเดิม ควรมองดูประเทศสิงคโปร์เป็นตัวอย่าง บ้านเขาไม่มีทรัพยากรป่าไม้ และบ่อเงินบ่อทองเหมือนกับประเทศเรา แต่เขาเจริญกว่าเรา เพราะว่าผู้นำของเขาไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวง แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ รวยเกิน ไข่สามใบห้าพัน ส่วนความเห็นนี้คงจะมาพูดถึงเรื่องราคาของสินค้าที่มันแพงครับ แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียที่มีทรัพยากรคนโกงชาติมากที่สุด แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ แต่ประชาชนยังทุกข์ยากที่สุดในเอเชีย ความเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆว่า หมดแล้วสิ แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันควรเสียใจหรือดีใจดี เมื่อได้อ่านข่าวนี้ แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ มีเยอะแต่เราไม่มีปัญญา เครื่องจักรเทคโนโลยีทันสมัย เอามาใช้เป็นของเราเอง มีแต่ให้ต่างประเทศมาสัมปทานขุดค้น ได้ผลประโยชน์จากที่เขาแบ่งให้เรา แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ แล้วก็ขายกินเยอะที่สุดในเอเชีย อุ้ยไม่ใช่ สัมปทานเยอะที่สุดในเอเชีย แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ประชาชนถูกจัดอยู่ในอันดับที่ทุกข์ยากที่สุดในเอเชียใช่ไหม ความคิดเห็นต่อมาครับ มีทรัพยากรเยอะแต่ไม่มีหัวคิดเอามาเป็นของตัวเอง แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ มั่งคั่งด้านทรัพยากรแต่ประชากรกลับหนีไปทำงานอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ต่อมาครับ มันคงจะหมดแล้ว ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมาครับ มั่งคั่งด้านทรัพยากรธรรมชาติ แต่เก่งเรื่องขายสัมปทานทำเองไม่เป็น ประชาชนทุกข์ยากค่าครองชีพสูงรายได้น้อย แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ขายอีกห้าปีก็ไม่เหลือแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมาครับ เหลือแค่ชื่อ แต่จริงๆนายทุนจีนเอาไปหมดแล้ว ทองคำอยู่แต่ละเขื่อน ทองคำอุโมงค์รถไฟ ยังเหลือแค่ชื่อทองคำ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ มั่งคั่งอะไรล่ะ ให้นายทุนสัมปทานหมด รัฐไม่มีปัญญาหาเงินเข้าประเทศ ความคิดเห็นต่อมาครับ ถูกใจจีนมากๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ แต่เป็นประเทศที่ถูกจัดอยู่ในประเทศที่ทุกข์ยากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดเห็นต่อมาครับ รัฐบาลน่ะมั่งคั่ง ประชาชนทุกข์ยากจะตายแล้ว ครับ นั่นก็เป็นความคิดเห็นทั้งหมดของชาวลาวที่มีต่อเรื่องนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ